ก็ดีออฟฟี่ครับ ดูรถเป็น เน้นรถสวย รถมือสอง รถไมล์แท้ รถราคาโดนๆ วันนี้นะครับ พบกับคันนี้นะครับน็อตเดิมๆ ไม่มีขยับ ไมล์แท้แท้2020 แท้นะครับ คันนี้นะ เลขทะเบียนนี้นะครับ 1นก4665 ตู้คอมพิวเตอร์ ตู้คอมพิวเตอร์ 2.8 เกียร์ออโต้ รถหน่วยงาน รถหมดสัญญา รถมือสอง รถไมล์แท้ เลขไมล์นะครับ 173,000 173,000 นะครับ เบาะสามแถวพิพัฒน์พงศ์นะครับ ป้ายฟ้าแท้นะครับ คันนี้เปิดราคาว้าวว้าวลดลดกันมาเลยนะครับ จาก1,090,000 บาท1,90,000 บาท ตอนนี้นะครับ ราคานี้เลยสวยๆเลยนะครับ ราคานี้เลยสวยๆเลยนะครับ ยางปี 2024 กล้องถอยมีให้ หน้าเดิมหลังเดิมได้สวยๆแบบนี้นะครับ ได้สวยๆแบบนี้นะครับ 960,000 บาทนะครับ สนใจ 061 539 6919 061 539 6919 จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากนะครับ ฟรีทุกค่าดำเนินการนะครับ ซื้อสดไม่มีแวตนะครับ ราคานี้คือ 960,000 บาท ราคาดีที่สุดในประเทศแล้วครับ ตอนนี้นะครับ สนใจนัดดูรถได้ทุกวัน 061 539 6919 ก็อตดิออฟฟี่ดูรถเป็นเน้นรถสวย รถมือสอง รถไมล์แท้ รถผู้บริหาร รถหน่วยงาน คันนี้ป้ายฟ้าแท้ๆนะครับ ป้ายฟ้าแท้ๆ ไมล์170,000เท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ 061 539 6919 นะครับ เป็นเครื่องยูโรโฟแล้วนะครับ สวัสดีครับ คันนี้นะครับภายในสวยงามนะครับ มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะครับ บันทึกหน้ารถนะครับ มีกล้องถอยอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ราคานี้รีบซื้อนะครับ 960,000 บาทนะครับ คอมมูเตอร์หน้ายาว 2.8 เกียร์ออโต้นะครับ เลขไมล์แท้ 170,000 รถทุกคัน warranty ศูนย์นะครับ รถทุกคัน warranty ศูนย์นะ รถทุกคัน warranty ศูนย์นะ สนใจนะครับ 061 539 6919 นะครับ รถมือสองแท้นะครับ ลำดับแรกจะเป็นของบริษัทเรานะครับ ลำดับที่ 2 จะเป็นของลูกค้าเลยครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ